เก้าสิบล้านค่ะ
เก้าสิบล้านมาแล้ว
ให้วิจารณญาณในการรับชมตัวควันที่เขาจุดประทัดตะกี้นะคะ นึกว่าหนังแอคชั่น เสียงประทัด มีเสียงประทัดอีกแล้ว สวัสดีค่ะทุกคนต้อนรับสู่ช่องส้มมารีและตอนนี้ส้มมารีอยู่นครศรีธรรมราชค่ะ คนนี้เรียกว่าอนาคตเศรษฐีทุกคนนะคะพี่โจก็คือนั่งทำงานอยู่ตรงนี้
ฮัลโหล
เย้คำขวัญคืออะไรคะพี่กาด
เมืองประวัติศาสตร์ พระธาตุทองคำ ชื่นฉ่ำธรรมชาติ แร่ธาตุอุดม
ภาพธรรมชาติ
เครื่องถมสามกษัตริย์ มากวัดมากศิลป์ครบสิ้นกรุงปู
เออ
จังหวัดนครศรีธรรมราช
สงสารพี่คนขับรถ ชื่นฉ่ำธรรมชาติมากเพราะว่า ฝนตกคือ
รับมนต์รับทรัพย์
ฉ่ำไปนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะไปไหว้พี่ไข่กัน
ที่เป็นน้ำมนต์ได้รับบุญไงแบบว่าเราจะไปเจอสิ่งที่ดีๆ
มันต้องมีอุปสรรคกันเล็กน้อย
ใช่ใช
เราจะรวยเราต้องลำบากมา
่
เอ่อประเด็นคือเรามาวันที่หนึ่งธันวาค่ะทุกคนวันนี้คือไงหวยออกวันนี้
ก่อน
จุดนี้นะรู้เลยนะว่าได้หรือเปล่าเราจะมาดูกันว่าเราจะกลับอย่างเศรษฐีหรือกลับอย่างยาจกเหมือนเดิมนะ โอเคที่แรกเรายังไม่ได้ไปไหว้ขอพรที่ไหนวันที่แรกเราจะไปกินก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ กินค่ะติ่มซำ
เราจะไปกินติ่มซำกันค่ะเราบินมา flight เช้าสุดแล้วเราจะกลับ flight เย็นสุดหวังว่าจะไม่ delay ด้วยนะคะ น่ากลัวมากเดี๋ยวเรามาดู เส้นทางการเป็นคนรวยของเราในหนึ่งวันนะคะ มาแล้วค่ะเส้นทางรวยของเราเนี่ยเราควรต้องซื้อเลขเดียวกันไหมเพราะเราจะมาไหว้ด้วยกันนะสิบห้าใบแบ่งกัน
เก้าสิบล้านค่ะ
เก้าสิบล้านมาแล้วให้วิจารณญาณในการรับชม
เห็น ออร่าเอ้ยโอ้ยตายตายตาย
โอ้ยเหี้ย อะไรเนี่ย
ตายมันมา
จับไหมราศีจับไหม
ขาดก็ขึ้นได้เนาะ
หน้าใสนะ
ทำลอตเตอรี่ขาดรู้เลยว่าใบนี้ถูกแน่
โหไม่เคยซื้อลอตเตอรี่เยอะขนาดนี้มาก่อนในชีวิตเลยค่ะทุกคนถามว่าคาดหวังไหมอยู่แล้ว หิวโหยมาจากกรุงเทพค่ะ
หุยหิว
หุยหิว
เศรษฐีเขาสั่งกันแบบเนี้ยเนาะ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เราเตรียมตัวไง
เศรษฐีเมืองคอน
คนรวยๆเขาก็กินกันแบบนี้เนาะ
เดี๋ยวพอกินเสร็จแล้วเราเข้าโรงแรมนอน อิ่ม
กินไปกี่อย่างแล้ว
ไม่รู้กินไปเรื่อยเลยอะหลายอย่างแล้วอะแต่ว่าคนที่กินดุที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นคนที่มีคอนโดอยู่ตรงหน้าเขา
ทุกคนทำทีเอามาวางกันหมดเลย
มีความสุขอะไรก็ไม่รู้อยู่เนี่ยปกติเวลาคนมาแก้บนนี่ควรแก้บนด้วยอะไรคะ
มานะพี่ยา
แก้บนเรื่องหน้าที่การงานก็ต้องเป็นไก่ไก่ประมาณว่าไก่อ้าปากครับเป็นปูนปั้นเป็นรูปไก่ชนจริงๆที่เขาปั้นกับปูนนะครับประทัดแล้วก็ชุดของเล่นเด็กของเล่นถ้าหมื่นนัดแปดร้อยบาทครับ
ประทัดนึง โอ้ย
ถ้าหมื่นนัดแสนเสียงเอ่อพันสองร้อยบาทครับ
คือเหมือนจุดแล้วเหมือนมีแสนลูกเงี้ยเหรอ
ถ้าเป็นหมื่นนัดธรรมดาประทัดมันจะเท่ากันหมดแต่แสนเสียงเนี่ยลูกใหญ่บ้างลูกเล็กบ้างเสียงมันก็จะปั้งปั้งกว่าครับ
อื
ครับ
มี dynamic ของเสียง
ใช่ครับ
แต่ว่าจริงๆการทำงานในวงการมันไม่ใช่แค่เรื่องเราขยันอย่างเดียวแต่มันเป็นเรื่องโอกาสจากผู้ใหญ่หรือจากแบรนด์สินค้าหรือจากใดๆก็ตามอันนี้ก็ต้องขอเหมือนความแบบเมตตามหานิยมอะไรนิดนึงประมาณนั้น
ใครอยากเป็นเศรษฐีฉันนะสิฉันนะสิ
ตอนนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านคีรีวงศ์เป็นหมู่บ้านที่ขึ้นชื่อว่าเป็นหมู่บ้านที่มีอากาศดีที่สุดในประเทศไทยค่ะ อากาศดีที่สุดในประเทศไทย อันนี้เราต้องให้คนที่เขาคิด plan เนี่ยเป็นคนอธิบายนั่นก็คือพี่เพิร์ลนะคะ ยังไงคะมาอธิบายเอาหมู่บ้านนี้ค่ะ
อธิบายอะไรวะเขาบอกว่าหมู่บ้านเนี้ยอากาศดีที่สุดเลยต้องมาดมไงดม
ตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวจะเอารูปให้ดูค่ะว่าปกติเนี่ยแลนด์มาร์คของที่นี่เราจะต้องถ่ายรูปกับอะไรมันคือก้อนหินก้อนนั้นค่ะ
ก้อนหินก้อน
และตอนนี้ก้อนหินก้อนนั้นอยู่ไหนคะ
จมไปแล้ว
จมน้ำก้อนหินที่เราควรจะต้องเดินลงไปถ่ายรูปคู่แบบอยู่บนโขดหินสวยงาม
ใช่แต่ตอนนี้น้ำป่าหลาก
ไม่เป็นไรถือว่าเรามาดื่มด่ำบรรยากาศดูลำธารแล้วก็อากาศดีๆนะคะ ขอเชิญชาวคณะค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
เออร้านขนมจีนป้าเขียวค่ะ
ร้านขนมจีนป้าเขียวนะคะ เพราะว่าคุณน้องต่ายเขาอยากกินนะคะ
อยากกิน
ประเด็นก็คือเพิ่งกินไปเมื่อสองชั่วโมงที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเองอะยังไม่ย่อยติ่มซำเลยนี่ครั้งแรกในชีวิตที่ได้มานครศรีธรรมราชเพราะฉะนั้นมาแล้วก็ต้องกิน
ไก่ทอด
ใกล้ถึงแล้วนะคะ ก็สองข้างทางที่นั่งรถมาก็คือจะมีร้านขายแบบวัตถุมงคล แล้วก็ไก่มาไว้แก้บนเยอะแยะมากมายนะคะ หลากหลายร้านนะคะ พี่หยาคนขับรถของเราบอกว่าในวัดมีแบบบูชาให้ขายได้นะคะ สามารถแบบบูชาชุดละ สามร้อย บาท แต่ว่าคนหนึ่งอ่ะซื้อได้ไม่เกิน สาม ชุดนะคะ ถ้าไปเช่าข้างนอกก็คือมีแบบ สองพัน อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นอยากได้ของแท้วัดเจดีย์มาที่นี่นะคะ สามร้อย เท่านั้น เรียกพี่ไข่ละกัน เพราะเขาบอกว่าจริง ๆเขามีอายุเป็นพันปีเลย เขาชอบของเล่นชอบไก่ชนอะไรอย่างเงี้ยประทัดชอบชุดทหารอ่าวันนี้คิดว่าเราก็จะมาขอพรมาบนสักเล็กน้อยอะไรเงี้ยแล้วถ้าเกิดแบบได้ตามที่เราต้องการเดี๋ยวเราจะมาแก้บนกันนะคะ ก็ไม่รู้จะมีคลิปภาคต่อเปล่า ถ้ามีภาคต่อแปลว่าได้ ตัวควันที่เขาจุดประทัดตะกี้นะคะ นึกว่าหนังแอคชั่น นี่เราก็ไปไหว้มาแล้วเรียบร้อยมีเสียงประทัดมีเสียงประทัดอีกแล้วจริงๆก็คือแบบบริเวณแบบนอกวัดอะไรเงี้ยถ่ายพอได้นะคะแต่ว่าข้างในเขาไม่ให้ถ่ายคลิปเนาะก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปมาฝากทุกคนนะคะแต่เขาให้ถ่ายรูปได้อะไรเงี้ยเข้าไปขอก็จะมีหลายจุดนะคะก็จะมีจุดที่เราแบบว่าไปจุดธูปขอพรกันจุดเซียมซีแล้วก็มีจุดที่เป็นเหมือนโบสถ์นะคะที่เราแบบเดินไปข้างบนได้แล้วก็จะเจอเป็นเขาเรียกว่าเป็นรูปแกะสลักของพี่ไข่วัดเจดีย์นะคะที่แบบเป็นของจริงแบบอันดั้งเดิมที่เขาแบบว่าแกะสลักมาจากจำไม่ได้ว่าเป็นไม้อะไรน่าจะเป็นไม้ตะเคียนแล้วเป็นสีดำอะไรเงี้ยอันนั้นจะเป็นอันที่เขาไม่ให้ปิดทองอะไรอย่างเงี้ยก็ขอเรื่องงานไปนะคะก็ต้องมารอลุ้นดูว่าจะมีภาคสองในการแบบเฮ้ยมาแก้บนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออเราบูชามาแล้วค่ะนี่ที่เราบอกไปในรถนะหนึ่งบัตรประชาชนซื้อได้สามชุดนะคะก็เลยเช่ามาให้ตัวเองให้แม่แล้วก็ให้พี่ตุ้ยผู้จัดการนะคะเรามาซื้อธูปค่ะบอกว่าให้จุดธูปสี่มุมสี่มุมมันเป็นสี่เหลี่ยมสี่มุมแต่ว่าก่อนจุดให้แบบอธิษฐานขอให้ใครด้วยว่าอยากได้เลขนะถุงละร้อย ลองดู
ขอเสียงเศรษฐีหน่อยครับ เสียงเสียงเราซื้อไปเป็นพันเหมือนกันนะ
เราซื้อไปสักสามพันอะไรอ่ะ
เหรอเราซื้อไปสามพันเลยเหรอ
ก็เมื่อกี้ที่ฉันซื้อก็สองพันหนึ่ง
เหรอ
เออแล้วแกซื้อเพิ่มอีกห้าร้อยแล้วก็วันก่อนซื้อมาอีกสี่ใบก็สี่ร้อย
เออ
เออสามพันหนึ่ง่
แต
แล้วเรื่องเจ็บใจคือทะเบียนรถของพี่หยาค่ะคือลงท้ายด้วยแปดสี่แล้วเราก็จ้องแล้วว่าเออถ้าเจอแผงหวยแผงลอตเตอรี่อ่ะจะซื้อแปดสี่แล้วไปทุกที่มันไม่มีเพราะว่าวันนี้เรามาวันที่หนึ่งเลยไงเลขท้ายสองตัวออกอะไรคะออกแปดสี่รถพี่หยาไม่ได้ซื้อเท่ากับไม่ถูก ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าเราของานเราไม่ได้ขอหวยหวยเป็นแค่ผลพลอยได้ถ้าได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ชีวิตยังมีงวดหน้าเสมออย่างที่บอก One Day Trip ของเราก็ยังไม่จบนะคะคือเราเรากลับไปประมาณแบบสามทุ่มกว่าสามทุ่มครึ่งตอนนี้เพิ่งจะสี่โมงครึ่งเองนะคะเพราะว่าเราเพิ่งตรวจหวยกันเสร็จนะคะชิลกันริมทะเลลืมถ่ายค่ะกินจะหมดกันแล้วค่ะนี่จัดไปค่ะโรตี เรามาถึงจุดสุดท้ายของนครศรีธรรมราชก่อนที่เราจะกลับกรุงเทพกันนะคะร้านหมูกระทะนะคะแอบเหนื่อยเหมือนกันนะเพราะว่าเมื่อเช้าก็แบบตื่นตีห้ากว่ามาแบบไฟเช้าสุดนะคะเหนื่อยไหมพี่โจ๊กวันนี้
ก็หลับตลอดอ่ะ
รอพี่โจ๊กหลับวันนี้ไม่ได้หลับเลยว่ะ
ก็หลับด้วยแล้วก็นั่งอัพคลิปด้วยแล้วที่นี่เหมือนแบบพอเราเข้าไปในป่าในเขามันเหมือนแบบว่า
ไม่มีอินเทอร์เน็ต
เออสัญญาณน้อย นี่ตัวเราก็จริงจังไม่ใช่เล่นอีกแล้วนะเนี่ย
เอาแน่นอน ก็คือเปลี่ยนก็คือถอดเสื้อแล้วเพราะว่าแบบสงสารคนนั่งข้างอย่างน้อยถ้าสมมติใส่เสื้อแขนยาวทับตอนกันหนาวก็จะได้ไม่ต้องมีกลิ่นหมูกระทะออกลอยออกมาจากตัว
นี่เราจ้างสโมกมาลงเลยนะเนี่ย
กินหมูกระทะเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่สนามบินแล้วค่ะ เตรียมตัวกลับกรุงเทพแล้วนะคะ เอาเป็นว่าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากทุกคนอนุโมทนาบุญด้วยการกดไลค์ด้วยกันนะคะ เพราะว่าเป็นทริปทำบุญนะคะ กดไลค์กดแชร์ subscribe ใดๆก็ตาม ใครเคยไปไหว้พี่ไข่มาบ้าง แล้วแบบเคยได้หรือไม่ได้ยังไง คอมเมนต์มาบอกกันได้ หรือใครที่แบบเฮ้ยมี plan อยากจะไปพอดีจะคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ ลาไปก่อนค่ะทุกคน bye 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 ค่ะ